สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ ตอนนี้อยู่กับ game Grow a Garden นะฮะ อัปเดตแล้วนะครับทุกคน ก็วันนี้ผมจะพามาดูว่ามีอะไรบ้างนะ ก็จะด้นสดเลยแล้วกันเพราะว่า game นี้ผมไม่ค่อยได้เล่นบ่อยแล้วนะ เนื่องจากมันอัปเดตบ่อยเกินนะ ไม่ไหวตามไม่ทันนะทุกคน คือแบบของล้นเกินอ่ะ ก็คือเขาอัปเดตดีมากเลยนะทุกสัปดาห์นะ แต่มันเยอะเกินไปก็เลยแบบไม่ไหวแล้ว ตามไม่ทันก็ขอเล่นแบบชิวๆแล้วกัน ก็คือทำอะไรได้ก็ทำ ทำอะไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็อันนี้คือแล้วเนี่ย What the hell มันคืออะไรเนี่ย มันมีตรงนี้โผล่ขึ้นมาด้วย <laughs> โอเค อย่าไปสนใจเลยแล้วกันนะฮะ มาดูกันดีกว่า ก็ยังอันนี้มันยังมีอันนี้เหมือนเดิมนะฮะ เป็น ขุดนะ ขุดนี่ ขุดโครงกระดูกนะผม ก็กดขุดได้ แต่ผมกดขุด มันแหลกๆไงไม่รู้เนาะช่วงนี้ ดูดิฮะ มันแหลกๆไงไม่รู้นะฮะ ช่วงนี้นะครับ คือแบบ เป็นที่คอมผมหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่มันเหมือนมัน game มันแหลกนะ เพราะภาพไม่ได้กระตุกนะฮะ นี่เราขุดศพก็ได้เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ นี่เห็นไหมครับ ก็ได้เหมือนเดิม ที่แตกต่างไปก็คือตรงนี้ครับผม นี่เลยครับตรงนี้นะฮะ นี่ Harvest Reaper นะครับผม เป็น Serverless Spy Remaining คืออะไรอ่ะ เหมือน Chicken Feed เหมือนเป็นเมล็ดต่างๆเหรอเนี่ย เหมือนต้องเอาเมล็ดต่างๆมาใส่เหรอฮะ อ๋อ เหมือนเราต้องเมล็ดต่างๆมาใส่นะผม ใส่แล้วไงต่อ เดี๋ยวขออ่านก่อน View Server อ่ะ อ๋อ นี่ครับผม คืออันนี้ อ๋อ ผมเข้าใจแล้วครับผม แต่ละเซิร์ฟเวอร์จะมีจำนวนจำกัดนะฮะทุกคน นี่ไง นี่ไงจะเป็นเมล็ดพิเศษนะครับ ให้เรามาหากันนะ โดยการที่ใส่ น่าจะเป็นต้องใส่อันนี้ทั้งหมดนะครับทุกคนเนี่ย ใส่พวกเมล็ดต่างๆทั้งหมดนะ อันนี้สตรอเบอรี่ ลองเอามาใส่ดูดีกว่า สตรอเบอรี่ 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 อ่ะ สตรอเบอรี่มา เอ้ย อันนี้มันบลูเบอรี่ ไม่ใช่สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่เราอยู่ไหนวะ อยู่นี่ ใช่ไหม เอ้า สตรอเบอรี่ผมหายไปไหนอะผมจำไม่ได้ทุกคน ไม่เล่นนานจัดเลยลืมไปหมดแล้วเนี่ย สตรอเบอรี่เราหายไปไหนแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงหาก่อน ผมหาสตรอเบอรี่ไม่เจอนะ เพราะงั้นเอาเป็นนี่กัน mushroom แล้วกันนะครับ ลองมาใส่ดู ปึ๊บปึ๊บ เดินเดินมา เดินมา โอเค แล้วก็เก็บนี่เลย mushroom ปั๊บ เก็บมาแล้วนะฮะ mushroom นี่อันใหญ่มาก ลองมาใส่ดูซิจะเป็นไง นี่มีเด็ก FC เข้ามาด้วยนะครับผม mushroom ใส่ลงไป submit โจโด นี่ไงฮะ เหมือนต้องใส่ครบนะ ใส่ทุกอันนะครับผม นี่พี่เติร์ดนะครับผม โอ้โห นี่พี่เติร์ดนะ พี่ชายผมเองนะครับผม คนดังมากครับ เขาดังนะ400,000คนติดตามแน่ โอเค สักวันหนึ่งผมต้องติดตามแบบคนติดตามเยอะๆแบบพี่เขาให้ได้นะฮะ โอเค เนี่ยฮะ เหมือนเราต้องหาเมล็ดมาใส่นะครับผม นี่เราต้องใส่ไปเรื่อยๆเลย แป๊บนึงนะ หาก่อน มีเซอร์ไว มี corn มีแอปเปิล นี่แอปเปิล เดี๋ยวเอาแอปเปิลมาใส่ ต้องช่วยกันทำนะครับ ถึงจะชนะได้นะฮะ แอปเปิล ปึ๊บ โอเค เอาแอปเปิลนะ แอปเปิลมาใส่แป๊บนึง หาก่อน แอปเปิลอยู่ไหนวะ นี่ไง อยู่นี่ ใส่ลงไป โอเค นี่ไงครับทุกคน โอ้ มันจะได้เป็น candy corn ด้วยครับผม เมื่อทำ quest พวกนี้ นี่ไง องุ่น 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 เดี๋ยวเราหาองุ่นมาใส่เพิ่มเติม โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เจอองุ่นแล้ว ปึ๊บ ได้แล้วฮะ องุ่น เราเอาองุ่นมาใส่เลย ดีนะผมปลูกไปเยอะมากครับ มีหลายต้นมากที่ผมปลูกไปนะครับ ไหนองุ่นเอ่ย องุ่นอยู่ไหน องุ่นอยู่นี่โอเคใส่ลงไปปึ๊บแล้วนอกจากนี้ไม่มีอะไรอีกบ้าง เดี๋ยวมาดูที่ shop ก่อน อ๋อ เป็นตัวใหม่หมดเลยครับผม นี่ครับ เป็นตัวใหม่หมดเลยนะฮะ โอ้ ตัวใหม่หมดเลย ชื่อว่า Ghost Bush นะฮะ เป็นพุ่มผีนะฮะ แล้ว Ghostly Scrap นะฮะ เหมือนเป็นแบบตัวอะไรก็ไม่รู้ หน้าตาอัปลักษณ์มาก ต่อไปเป็น Devil Root นะฮะ โอ้โห นี่เท่ว่ะอยากได้ แล้วก็เป็น Ghostly Tomb Marmot นะ เป็น Marmot นะฮะ Tomb Marmot แล้วก็เป็น Were Plant เฮ้ย โคตรเท่อะทุกคน Were Plant อันนี้เหมือนจะเป็นพืชมากกว่านะ รู้สึกจะเป็นพืชนะครับ เหมือนจะเป็นพืชผสมกับผักนะครับผม ไม่ใช่แบบสัตว์เลี้ยงทั้งหมดนะฮะ ดูทรงแล้วนะครับ สัตว์เลี้ยงอาจจะมีแค่นี้ฮะ สัตว์เลี้ยงอาจจะมีแค่ตัวนี้ครับ นี่ฮะ ชื่อว่าอะไรอะมัมมี่นะฮะ แล้วก็เป็นตัวมอมอสแล้วก็เป็นตัวนี้ฮะ Scrap นะฮะ ส่วนในนี้มีอะไรมาใหม่บ้าง ไม่มีเลย <coughs> อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาใหม่นะครับ Egg Shop เป็นไงบ้าง อะไรเช็คไปนะ Egg Shop เป็นไงบ้างเอ่ยปึ๊บ Egg Shop ก็ยังเหมือนเดิมครับผม ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะ คือมันอัปเดตเยอะเกิน มันเล่นไม่ไหว เล่นไม่ทันตรงๆทุกคน คือมันแบบอัปเดตทุกสัปดาห์ทุกคน คือแล้วมันแบบเพิ่มมาเยอะเกินอ่ะ ผมว่า เอ้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย pet name อ๋อ นี่ไงครับ pet name ชื่อเพชรใหม่ มี pet lead ด้วยครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย pet lead make pet follow อ๋อทำให้สัตว์เลี้ยงเดินตามมา10วิโอเค เข้าใจแล้วอ๋อโอเค เดี๋ยวเราเอามาใส่เพิ่มดีกว่านะฮะ โดยรวมก็คือน่าจะมีแค่ตรงนี้ที่เพิ่มมานะ หาก่อน นี่ไง Jack O'Lantern อยู่นี่ Jack O'Lantern อยู่นี่ โอ้ ขอบคุณมากครับ น้องชาย โอ้ น้องชายอุตส่าห์ให้ Jack O'Lantern พี่พีปึ๊บ ใส่เข้าไปเลย เอ้า ใส่ไม่ได้วะ ทำไมใส่ไม่ได้อ่ะ ใส่ไม่ได้ อ๋อ มันคนละอันกัน มันไม่ใช่ Jack O'Lantern น้องชายอันนี้ อันนี้มัน Great Pumpkin Jack O'Lantern พี่พีมีอยู่พี่พีเอา Jack O'Lantern ก่อน Jack O'Lantern พี่พีอยู่ไอ้ส่วนรองนะฮะ นี่ดีนะทำส่วนรองไว้ โอเค อ้าว Jack O'Lantern อ้วหายไปไหนเนี่ย Jack O'Lantern Jack O'Lantern seed นี่ไง โอ้ น้องเขาเอานี่มาให้เลยเว้ย เป็นเหมือน coco mango นะฮะ เย่เยี่ยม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 โอ้ ขอบคุณมากเลยครับ ช่วยทำคลิปพอดีเลย ดีมากดีมาก Coco mango เอา coco mango มาใส่นะฮะ โอเค เล่นอัปเดตใหม่ว่ามีอะไรบ้าง Coco mango Coco mango Coco mango Coco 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 Coconut Chicken feed คืออะไรอ่ะ ไม่มีอะดิ Chicken feed ไม่มีอะดิ กูรุดนี่ไง นี่กูรุดติดแบมเนี่ยขาดอ่ะ ทำไงดีอ่ะ ขาดกูรุดติดแบมอ่ะทุกคน ต้องรอดูพี่เติร์ดพี่เติร์ดจะมีหรือเปล่านะ ไม่มีแล้วอ่ะ ไม่มีแล้วอ่ะ ขาดแค่ chicken feed กับใครมีบ้าง ทำไงดี คืออะไรเนี่ย เอาเฮ้ย เป็นตอนกลางคืนแล้ว คืออะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น Halloween Night โอเค นี่ไง market มาแล้ว เดี๋ยวดู market นี้มีอะไรบ้าง มีเล่นอะไรบ้างฮะ มีเป็น Spooky Chest ครับผม นี่ โอ้ ซื้อมาเลยฮะ 30 เอง ถูกมาก อันนี้เรารีวิวไปแล้ว มีอะไรที่นี่ Candy Flower ยังไม่ได้รีวิวเลย ซื้อมาเลยฮะ อันไหนที่ยังไม่ได้รีวิวผมก็จะซื้อเก็บไว้ โอเค อันนี้เป็นไข่ ซื้อเก็บไว้ด้วยแล้วกัน ไหนๆก็ทำแล้วนะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย Pumpkin Case ของตกแต่ง ไม่เอาแล้วกัน เปลืองเปลืองเปลืองไม่อยากได้ของตกแต่งเท่าไหร่อุ้ย อันนี้สวยอะ่ะ เหมือนฮาโลวีนคริสต์มาสเลย โอเค อันนี้เป็นเกียร์นะ เกียร์ไม่สนใจเท่าไหร่ เกียร์เฉยๆ เกียร์ยังไม่เท่าไหร่นะ ไม่สนใจ ซื้อนี่ดีกว่า ซื้อของตกแต่งหน่อยดีกว่า โอเค โอ้ นี่อันนี้อะไรอ่ะ A Great Ruler Deserve it โอ้ นี่อยากได้ว่ะ เป็นเหมือนมัมมี่เลย นี่ส่วนอันนี้ก็เป็นเอาของที่เป็นสถานะของ เอ้ย เป็นต้นจากอะไรนะ ต้นจากอีเวนต์ Spooky มาใส่ก็จะได้นี่นะ จะได้เป็นของไอเทมเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลูกก่อน ปลูกนี่ก่อนนะ เอ้ย เราเปิด Spooky Chest เลยแล้วกัน ได้อะไรเอ่ย ได้เป็นนี่ฮะ Ghost Bush นะฮะ โอเค เดี๋ยวเก็บไว้ นี่เป็น seed เป็น seed เดี๋ยวค่อยมารีวิวแล้วกัน โอเค มีอะไรบ้าง แป๊บนึงนะ ไอตัวนี้ยังเหมือนเดิมอยู่เลย จึ๊บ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  Green Pumpkin นี่เอา Green Pumpkin มาใส่ นี่เลย Green Pumpkin มาให้ตัวนี้นะฮะ Jack O'Lantern นะครับ เราก็ได้ของมา submit all fruit ได้เลยนี่หว่า เอ้ย ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยกด submit all fruit เอ้ย อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ Where are you อ๋อ เซิร์ฟดับเหรอเนี่ย โอ้เมื่อกี้เน็ตผมหลุดนะครับ เข้าใหม่ละ game ดี นี่ game ดีนะ เป็นที่เน็ตผมเองนะครับ โอเค เราเอานี้มาใส่ submit submit โอเค อู้ ดูครับมีเจ้าเพื่อนโผล่มาตรงหน้าด้วย ได้เป็น Halloween Gear หนึ่งอันนะฮะ โอ้โห นี่ครับ เป็นของดีนะ ก็ลองมาเล่นกันดูนะครับ อีเวนต์นี้ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะ คือผมไม่ไหวอ่ะ คือเล่นไม่ไหวจริงนะ มันเยอะมากเลยนะ คือเยอะจริงๆนะฮะ มันมีต้นอะไรบ้างวะ บัตร ต้องปลูกหน่อยละ Budded Mushroom นี่ไง ปลูกไป จึ๊บจึ๊บแล้วมีต้นอะไรบ้างที่เราปลูกไปแล้ว จะได้เอามาปลูกเพิ่มนะฮะ จะได้ทำเพิ่มได้เยอะๆเลย Budded Mushroom Jack O'Lantern Jack O'Lantern ปลูกไปแล้วนะฮะ Pumpkin Pumpkin seed Pumpkin seed นี่มันก็ธรรมดานี่หว่าทั่วไปนี่หว่า pumpkin นี่ก็มีอยู่แล้วนี่ <laughs> มันเอามาใส่ทำไมวะเนี่ยฮะ กูรูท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  นี่กูรูท เดี๋ยวมาปลูกทั้งหมดนะ chicken feed นี่ไม่มี เซียวายเนี่ยก็ไม่มีโอ้โหหลายต้นคือไม่มีทั้งนั้นเลยนะ หลายต้นคือไม่มีเลย โอเคท้อเลยฮะ ปลูกก่อนแล้วกันตอนนี้ นี่ปลูกไปเลยปุ๊บปุ๊บ แล้วก็รดน้ำ watering ปั๊บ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 รดไปเลยฮะจังหวะนี้ รดไปเรื่อยๆเลย โอเคเดี๋ยวก็โตเองแหละ อัปเดตประมาณนี้นะทุกคนรู้สึกว่า ผมคิดว่าอัปเดตมันไม่ถูกอ่ะผมรู้สึกมันเยอะเกินไปผมเล่นไม่ถูกต้องเลยผมเพราะเล่นหลาย game เกินเพราะเล่นหลาย game ปุ๊บงงอ่ะทุกคน มันต้องเล่น game เดียวจริงๆนะถึงจะแบบเล่นได้ครบนะไม่งั้นไม่ไหวนะไม่งั้นเล่นไม่ไหวจริงๆนะครับ ไม่งั้นเล่นไม่ไหวเลยนะถ้าเกิดใครที่เล่นหลายๆ game แบบผมนะครับ ก็คือจะแบบยากเลยนะก็เลยแบบอาจจะไม่ได้แบบ ตามขนาดแล้วนะทุกคนประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าชอบกดไลค์นะชอบมากๆกด sub นะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอจบเพียงนี้ก่อนนะทุกคนเจอกันใหม่ part หน้าครับบ๊ายบายครับทุกคนจุ๊บๆจ้าเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายครับ เจอกันจ้า